สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีครับ
พวกเราหลานตาพาออนซอน จะมาคุยเรื่องบุญกฐินกันนะครับ
เออหลานตาเก่งแฮง เว้าเรื่อง บุญกฐินว่า ช่วงนี้ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็ ก็มีแต่บุญนะครับบุญกฐินส่วนมากสิก็เป็นกฐินสามัคคี ครับส่วนมากเป็นกฐินสามัคคีกันทุกคนก็ เริ่มกัน แต่ละบอนบางบอนบางบ้านเพิ่นก็ได้ ถอดไปแล้วเออวันนี้วันอาทิตย์ โฮมเพิ่นโฮมกันวัน เสาร์อาทิตย์ เอ่อส่วนบุญกฐินอยู่บ้านเฮานี่ อยู่บ้าน โพนเมืองเฮานี่ ตำบลป่าหวนอำเภอป่าวังยโสธรเฮานี่แหละ บุญอยู่บ้านเพิ่นก็กำหนดไว้ กำหนดไว้คือมื้อบุญนี่ วันที่หกที่เจ็ด วันที่หกนี่เป็นมื้อ โฮม กับมื้อโฮมมื้อ ที่ห้าเนี่ยเป็นมื้อเต้าที่หกเป็นมื้อโฮมที่เจ็ดเป็นมื้อทอด บุญกฐินสามัคคี เอ่อมื้อนี้หลานตาก็ตาก็สิ เมื่อยๆหน่อยๆนึงเพราะว่าชวนชวนพี่น้องรวมทำบุญนำกันมื้อนี้ เอ่อยามเช้าก็หลังจากทางโปงแล้ว ก็ได้ประชาสัมพันธ์กับพี่น้องได้มา สานกระท่อ เกลือกระท่อยา สานตาด ร่อง หอกฐิน สานตาดร่องหอกฐินแล้วก็ สานพวก กระท่อ กระท่อนี่คือไว้ใส่ ถ้วยใส่ซ้ำน้ำมาก่อนยกไปยกมา นี่เป็นคนโบราณคนสมัยเก่ามันบ่มีหยังนะเอากระท่อใส่ เว้านำ แต่กี้กระท่อนี่ เวลาบุญกฐิน เฮ็ดบุญกฐินนี่ว่าจะมีข้าวต้มข้าวหนมข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดนี่ เวลา บุญแล้วข้าวต้มมันหลาย จะเอาไปใส่บัด กินก็บ่หมดพระคุณเจ้าอยู่วัดนี่เพิ่นจะเอา ข้าวต้มนี่ใส่ ใส่กระท่อ อยู่บ้านมันมีสา จังหวัดแต่ก่อนจะมีสาหมดนะครับวัดจะมีสาน้ำทุกวัด นี่ทางเฮาก็มีมีใหญ่จนกว่ามัน ก็บ่ใหญ่เกินเอาพอดี เพราะว่าบริเวณมัน คู่มือมันก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ให้มันแคบลงแต่ก็มี สาวัด สาวัดเนี่ยก็เป็นผลดีคือพี่น้องก่อนนี่ ปลูกหวานปลูกยาปลูกหอมกระเทียมอยู่ข้างวัดก็ได้ใส่น้ำวัด ใส่น้ำวัดมา ได้หดหัวหดสวนจังซี่นะ อยู่วัด เออมาเว้าเรื่องข้าวต้ม มันเหลือมือมือทอดกฐิน จักเตียวไปใส่ เออก็เลยเอาใส่กระท่อ ใส่กระท่อเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำอยู่อยู่ในสาวัด ข้าวต้มในตรงนี้ต้องมัดให้แน่น บ่ให้มีแตก บ่ให้น้ำเข้าได้สำหรับข้าวต้ม สิกินได้เป็นเดือน กินได้เป็นเดือนเพราะว่าน้ำข้างล่างมันเย็น นี่คน เก่าแต่เก่า ก็รุ่นตาเนี่ยรุ่นตาหลานตาเนี่ยแหละ นี่คือ เหตุกันมาเอา เล่า สู่กันมาจนถึงปัจจุบัน เดี๋ยวนี้ก็มีตู้หยอกตู้เย็นต่างๆการเฮ็ดก็เฮ็ดพอดี บ่ได้เฮ็ดหลายคือสมัยก่อนเก่า ห่อข้าวต้มขนมเจ้าเก่านี่เป็นบุญกฐิน ต้องขุดเตา บ่ได้ใส่เตาอังโหลเตาหยังคือ มีปิ๊บ บุญใหญ่ๆนี่จะเก่า เก่าเตาเก่าปิ๊บจังซี่ นี่เป็นการเป็นงานผู้เฒ่าที่ดังเอาไฟฟืน ยัดเข้าไปดังไปเคลียร์เข้าไปก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นั่งเฝ้า ต้มข้าวต้มต้มขนมนั่งเฝ้าให้ผู้เฒ่านั่งเฝ้าโจโคเจเคอยู่ กันมัน ให้มันเดือดพอดีบ่ให้เดือดเกิน กันเดือดเกินมันก็ สุกครึ่งหนึ่งบ่สุกครึ่งหนึ่งให้มันพอดีพอดี ก็สิยาม มาเฮ็ดมานี่นะคือ ในช่วงนี้ อยู่บ้านเฮาอยู่วัดเฮานี่ เพิ่นก็ เริ่มจักสานละเป็นมื้อ ที่สามละเริ่มจักสานยามมื้อเช้านี่หลานตาเนี่ยก็จะไปขึ้นหอกระจายข่าว ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องอยู่บ้านนี่ประมาณ หกร้อยกว่าหลังคา อยู่ทั้งหอส่วนกลางอันนี้หอวัด ก็จะได้ยินกับบ้านประชาสัมพันธ์กับพี่น้องอันใดบ่มี ผู้เฒ่าก็เกินเพิ่นว่าแพ สมัยแต่เก่านี่มัน มีสารวัตรสารวัตรวัดเพิ่นเอิ้น บักกะโลบ่มี สารวัตรสิไปเติดได้บอก เออว่าพี่น้องมื้อนี้ขอแพเขาในเด้อว่าซั่นว่าจะมีสารวัตรวัดไปอ้อมบ้านไปบอกไปฮ้อง บ่มีบ่มีบักกะโลโปขาว เออเจ้าผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ก็สิ เวลา ที่ประชุม ตีกลอไม้แค้น โป้งโป้งเนี่ยนะตีกลอไม้แค้น ก็เจ้าที่มาประชุมคนเห็นว่าผู้ใหญ่ดีตีกลองประชุมตัวนี้ชาวบ้านต่างมาชุมนุม ว่าประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีเห็นไหม พอดีเมื่อเช้าว่าที่เว้าผู้ใหญ่ลีก็เพราะว่าตาอยู่ในเพิ่นมีเป็นผู้ใหญ่ลีพอดี ก็เลยว่าจะว่ามันจะไปกระทบ ลูกหลานไปนะก็ผู้ใหญ่ลีดี เอออยู่อยู่บ้านเฮาแต่ก่อนนี่เว้าเฒ่าความไปนำ เออเมื่อเช้านี่ก็ได้ ข้าวน้ำทางปลามันบ่พอก็เลยแผ่เว้ายามกะแลงแล้วเว้าข่าว เออประชาสัมพันธ์เนี่ยกับพี่น้องเฮาช่วงแลงช่วง เช้าเพิ่นก็นำข้าวสารข้าวเหนียวข้าวเจ้าบักพริกบักเขือ เกลือปลาร้ามา เออมาโฮมกันนี่คือสามัคคีกัน พี่น้องก็สิมาจับตอกสานนั่นนั่นเนี่ยก็คุยกัน เออมีดตอกมาก็เล่าผู้เฮ็ดแม่ค้านี่ก็เฮ็ดไป เออผู้สานมวย เออผู้สานมวยเพิ่นก็สานเป็นอยู่นี่ เออพี่น้องต้องการอยาก อยากฝึกอยากได้ สานมวยนี่ก็ ลอง ถามไทยมาทาง หลานตาพาออนซอนก็ได้ เออเพิ่นอยู่บ้านทงแต่อำเภอเมืองยโสธร คนบ้านทงแต่มาอยู่นี่ เออเพิ่นมาเหตุการณ์ในงานอยู่แหละเพิ่นได้เกษียณแล้ว เออเพิ่นก็เลยไปอยู่วัดอยู่หยังคุยกัน โอ้ศาลนี่ แม่นงามหลายบ้านทงแต่พี่น้องคงสิฮู้นะเขาไปสิมีสัญลักษณ์ เออเขาสิมีมวยตักเขาไปบ้านทงแต่ ศาลมวยศาลหวดศาลหยังต่างๆอยู่บ้านทงแต่ครับ นี่แหละเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็มีการฝึกสอน มีการสอนสอนมวยนี่แหละเขาว่าสอนมวย แต่ผู้นึงเพิ่นก็เฮ็ดไปไปเฮ็ดหยังมา เพิ่นนั่นว่าสอนมวยอย่าสอนมวยคำว่าสอนมวยคือขึ้นเวทีนะ มันเปรียบเทียบได้หลาย เออคำว่าสอนมวย เออก็ม่วนกันนะครับม่วนซื่นกันเอาทั้งแม่บ้านผมก็สิประชาสัมพันธ์แม่ออกแม่ตนมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันก็โอ้ยม่วนหัวหล่อต่ออายุก็ม่วนผมไปก็สิแซวนะเป็นคน ตลกโปกฮาเว้าเล่นเว้าทั่วไปเว้าไปนั่นเว้าด่าเขาเนี่ยเขาก็ด่าเฮาเนี่ยก็ พี่บ้าพี่บอกคันพี่บ้าพี่บอม่วนนะครับ เบิ่งคน <laughs> ผู้เพิ่นมักบ่แต่งหนึ่งกันนะเพิ่นบ่มีโรคมีภัยเลย บ่ซีเรียสนะ ก็คือกันกับบ้านเฮาเนี่ยนะก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว มื้อนี้ก็มีส้มบักหุ่งของหวานกล้วยบวชที่จังนี้อาหารหลายอย่างหุงข้าว กินโอ้ยแซ่บหลายครับนะ บ้านที่นี่บัดได้บุญบัด บุญ ไอ้กฐินปีนี้กฐิ สิมีการฟ้อนเสิร์ฟนางร้องนางรำฟ้อนเสิร์ฟรอบวัด ทุกอย่างก็สิเฮ็ดตามกฎตามระเบียบมีการป้องกันที่ดี ในการเสิร์ฟการฟ้อนให้ภาพออกมันออกมาดี เพราะฉะนั้นผมก็ดีใจพี่น้องผู้เพิ่น สิทำบุญเดี๋ยวนี้เพิ่นมีต้นเงิน การทำบุญเนี่ยคือบ่มีการบังคับ สิมากสิน้อยนั้นบ่ได้ว่าบ่ได้บังคับบ่ได้ว่าต้นเท่านั้นเท่านี้นะครับบ่ได้ว่า ได้การทำบุญ นั่นก็ดีใจกับพี่น้องบาง ต้น เออเพิ่นมาจากต่างประเทศละโทรเข้ามาแล้วนะครับมากับผมผมเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ อยู่ที่วัด เออเพิ่นโทรมาแล้วนี่เพิ่นบอกว่าต้นนี้จะมี ต้นเงินต้นนี้หนึ่งหมื่นสามพัน หกสิบกว่าบาท เออเมื่อแรกมีต้นหนึ่งว่ามาอีกมาแรงเนี่ยผมได้ขึ้นข่าวยามแรงผมจะขึ้นข่าวเป็นช่วงเป็นตอน วังแรงนี่โทรมาอีกต้นนี่ หกพัน กว่าบาท เฮาแต่ละบ้านบ่คือกันนะครับในในการ เพิ่นบอกบุญแต่ละบ้านเพิ่นก็มีต้น กฐิน ต้นละกองละเพิ่นสิกำหนดไว้นะ แต่เฮานี่ผู้มีผู้บ่ คนเฮามันคือนิ้วมือ มันเหนียวมันบ่คากันนะครับที่เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายนั้น เป็นบุญกุศลหมด นะครับในการทำบุญ นะก็ม่วนซื่นกันบุญปีนี้จะว่าเสริง นั่งหลอกน้ำลังผลกะ รับสมัครแล้ว เอ่อจังโล่งท่านจังซี่ กับโล่งท่านปีนี้ก็หลายกับโล่งท่านแต่บ่ได้เอารายชื่อมาอ่านมื้ออื่น <laughs> กับมื้ออื่นเนี่ยที่ว่าเว้าสู่พี่น้องฟังโล่งท่านว่าแต่ไสแน่ มาแต่แฮปปี้แลนด์เท่าใดอยู่บ้านอยู่ซองโอ้ยเป็นดีแก่กับโล่งท่านหลาย เบิ่งคณะเสริงคณะเสริงนี่ เอ่อนำโดย หัวหน้าอยู่บ้านเฮานี่แหละบ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกอุบไว้ก่อนเดี๋ยวแต่ว่าเอ้าเพิ่นแม่นบ่นี่ก็ไปคุยกันแน่ เสริงงามกับชุดเดียวกัน อ่ะเพราะฉะนั้นโอ้ยสิไปสมัครท่านหมอนอนี่มาให้ท่านที่ละครับ <laughs> มาให้ท่านที่ละสมัครนั่งลำนะครับอันเพิ่นเว้ากัน เพิ่นก็เลยเว้ากันเล่นๆเนาะเพิ่นว่านั่งลำนี่ เฮาต้องคัดเด้เพิ่นว่า อ้วนอย่าเอานี่นี่ละหัวมันสิแตกกันแนวนี้ละ <laughs> เอาโรงทานว่ามาโรงทาน อ่าโรงทาน โรงทานเฮานี่ ตั้งแต่ละมัน โอ้ยหลายอยู่เลยเนาะ โรงทาน ประมาณ สิบ กว่าโรง กับโรงสองโรงทาน นั่นแหละมื้ออื่นเช้าก็สิประชาสัมพันธ์ มื้ออื่นยังเฮ็ดอยู่เป็นมื้อที่สี่ ในการจักสานในการรับ บอกบุญพี่น้อง บอกบุญโรงถอกโรงทานเนาะ โรงทานนี่คือ จะเป็นระเบียบ ทุกคนคือยาง คือพระคุณเจ้ารับถบาท คือยางเอาตะกร้าเอาหยังไปยางผู้เนี่ยก็สิจอนให้ย้อนให้จังซี่ละท่านเอาไว้ยางไป จังซี่มา คือทุกคนคือย่านบ่ได้ให้เท่านั้น คันนี้กะตาหน่อยหอยศอกก็ดีเด้เนาะ <laughs> ปฏิว่าเอาคือมาคือบ่ล่ำล่ำปฏิว่า <laughs> ที่ว่ามาขอทานมันบ่แม่นเด้นี่เออก็ลงทานเนาะลงทาน <laughs> หลายหลายครับลงทานมาเนาะแต่ละบอนแต่ว่าโอ้ยหลายแห่งครับ อ่านั่นล่ะพี่น้องเฮา อืมอ่ะจังใดกับพี่น้องติดตาม ช่องหลานตาพาออนซอนนะครับมื้ออื่น เฮามาพอมาพบกันใหม่ติดตามนะครับนะครับครับขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ